ครับ สวัสดีครับ ผมชาญวิทย์ หามวโรงได้พร้อมด้วยท่าน
ผมณภพ คาวีวงศ์ครับ
นะได้นำพระหลวงปู่บุญ พิมพ์ที่ เพื่อนเพื่อนสมาชิกลูกศิษย์หลวงปู่บุญ ไม่เคยได้พบได้เคยเห็น นะเป็นพระที่หายาก นะ เอ่อ เป็นเนื้อ หนาเอ่อเป็นเนื้อ เมฆพัด นะสมาธิเมฆพัด นะครับเขาจะนางสมาธิเมฆพัดหลัง หลังปิดตา นะ เอ่อเนื้อเมฆพัด หลวงปู่บุญ เป็นพระที่หายาก พิมพ์หนึ่ง แล้วก็มี นางเมฆพัด นะซุ้มขี พิมพ์นะหลังจาน หลังมียัน นะ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ทั้งสององค์นี้ นะ เอ่อเป็นพระที่ ท่านจะน่าศึกษามาก นะ เนื้อเมฆพัดหลวงปู่บุญวิธีการทำเนื้อเมฆพัดหลวงปู่บุญ ได้นำ ได้นำพวกแร่ธาตุต่างๆมาแปล เขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุ นะจนได้เป็นเนื้อเมฆพัดออกมานะแล้วพระเนื้อเมฆพัด นะ ผู้ที่ครอบครองไว้ต้องรักษาให้ดี คือหล่นกระทบไม่ได้จะมีการแตกและร้าว พระเนื้อเมฆพัดหลวงปู่บุญ นะ หรือเมฆสิทธิ์ จะเป็นพระที่หา น้อยเพราะว่าแตกชำรุดไปซะส่วนใหญ่ นะแล้วเนื้อเมฆพัด
รายการที่
หรือเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่บุญ นะเอ่อเนื้อเขาจะออกสีรุ้ง บาง นะผู้ที่นำเอาไปใช้ใช้ด้านเมตตา นะเมตตาแคล้วคลาด ป้องกันคุณไสย และสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามาหาตัว นะ ส่วนมาก คนที่นิยมหาแต่จะหาพระได้น้อยได้ยากเพราะหนึ่งพระจะมีน้อย แล้วก็ ผู้มีจะหวงแหนมาก นะขณะนี้เนี่ยสายหลวงปู่พระสายหลวงปู่บุญ จะมานะ ติดเพดานบน ใครๆก็ใฝ่หาแต่พระหลวงปู่บุญพิมพ์ต่างๆใช้ได้ทุกพิมพ์ นะเป็นพระหลวงปู่บุญมีจำนวนหลายพิมพ์หลายเนื้อ นะแล้วก็มีพระเจ้าสัวก็มีมีพระเจโลนสะดุ้งกับเนื้อต่างๆหลายจำนวน หลายพิมพ์หลายเนื้อ เราทั้งสอง จะทยอย นำพระหลวงปู่บุญมาแพร่เผยแผ่ให้กับเพื่อนๆสมาชิก และเพื่อนๆได้เรียนรู้กันเข้าใจกันว่าพระหลวงปู่บุญยังมีพิมพ์อีกจำนวนมากมาย ที่จะทยอยนำออกมาให้เรียนรู้และศึกษาคุณ คุณ มีอะไรจะแนะนำ
ครับก็ ต่อต่อไปก็จะได้เห็นพิมพ์ต่างๆนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมกับอาจารย์ชาญวิทย์ก็จะ นำ พระพิมพ์ที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะครับ ได้ออกมาเผยเผยแพร่นะครับ แล้วก็เป็นการเชิดชูเกียรติขององค์หลวงปู่ด้วยนะครับ
พระหลวงปู่บุญ นะ ท่านจะเรียนรู้แต่ก็ระวังขณะนี้พระหลวงปู่บุญกำลังมาแรง นะมีคนทำเลียนแบบ นะถ้าจะ ใช้พระหลวงปู่บุญมาปกปักรักษาตัว คุ้มครองตัวคุ้มครองภัยก็ให้ศึกษาให้ดีๆดูให้ดีๆ ระวังพระเลียนแบบนะครับ ผมชาญวิทย์หามวรวงศ์ได้มาชี้แนะ ให้กับเพื่อนๆสมาชิก นะ ครั้งต่อไปผมจะทยอยนำออกมาชี้แนะให้เรียนรู้กัน นะแล้วส่วน การดูการอะไรต่างๆก็มีเวลาพอ จะได้ออกมาชี้แนะอีกครั้งหนึ่งแต่ละพิมพ์ครับ